ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ หลังจากที่งานเลี้ยงเริ่มไปสักพักหนึ่งริโมรุได้หัวเราะและกล่าวขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่าให้ตายสิ งานเลี้ยงนี้จริงๆเหล้านี้มันดีจริงๆ ขอเพิ่มอีก ขอเพิ่มอีกริโมรุเขาได้หัวเราะอย่างร่าเริง มันเป็นเพราะว่าพิษของเหล้าล้วนๆเสียงแจ้งเตือนจากชิเอลได้ดังขึ้นมารัวๆ แต่ริโมรุก็หาสนใจไม่ ยังคงกระดกแก้วต่อไป แก้วแล้วแก้วเล่าไม่ได้เกรงใจใคร เพราะคนอื่นๆก็กำลังตื่นเต้นกับอาหารของตนเองอยู่เช่นเดียวกัน ในตอนนั้นชูนะได้กล่าวว่าแม้ท่านริโมรุละก็ ชูนะแม้ว่าจะทำเสียงเหมือนกับว่าพยายามจะตำหนิ แต่โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่าถือสาคนบ้า อย่าว่าคนเมา ต่อให้บ่นไปในตอนนี้ก็ใช่ว่าริโมรุจะสำนึกผิด เธอจึงได้เรียนเล่าต่อให้กับริโมรุโดยไม่บ่นอะไรต่อไป แก้วแรกมันตามมาด้วยแก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ และดำเนินต่อไปราวกับว่าจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว ถ้าพูดถึงคอสุราในที่แห่งนี้ ก็คงจะไม่มีใครดื่มเก่งเท่ากับริโมรุอีกแล้วล่ะ น่าตลกดีที่ริโมรุเป็นคอสุรา แต่ดันไม่ใช่คนที่คอแข็งซันนี่ หลังแก้วที่สามไปริโมรุก็ตกอยู่ในสภาพที่เมาแอแล้วเป็นที่เรียบร้อย รอยสีแดงบนหน้าของริโมรุเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าตัวของเขาในตอนนี้เมาเต็มที่แล้วเป็นที่เรียบร้อย ริโมรุไม่ค่อยจะได้เมาแออะไรแบบนี้บ่อยๆนักหรอก ปกติแล้วเขาจะมีขีดจำกัดที่กำหนดเอาไว้ เพราะว่าเขานั้นแข็งแกร่ง ดังนั้นถ้าตัวตนแบบเขาได้มาเมา แล้วเกิดอาละวาดขึ้นมาคงจะแย่น่าดู ด้วยสาเหตุนี้จึงมีชิเอลคอยควบคุมการต้านทานพิษของริโมรุอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าริโมรุได้ทำสัญญาแลกเปลี่ยนเอาไว้แล้ว เฮ้อ ในที่สุด หลังจากเวลาหลายปีที่เขาได้เกิดขึ้นมา เขาจะได้เมาอย่างเต็มที่เสียแล้ว พอเห็นริโมรุอยู่ในสภาพนั้น เวเดล่าก็ได้พูดออกมาว่า เกี้ยฮ่าฮ่าฮ่าแค่ไม่กี่แก้วเองก็เมาซะแล้วหรือริโมรุไม่ไหวไม่ไหวเจ้าเนี่ยไม่ไหวเลยจริงๆ พอเวเดล่าได้กล่าวแบบนั้นลูมินัสได้พูดว่า เจ้าเองก็หัวเมาลากดินแล้วเหมือนกันนั่นแหละเจ้ากิ้งก่า มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นด้วยหรือไง ถึงเจ้าวาเดล่าจะพูดแบบนั้น แต่ว่าหมอนั่นเองก็มองไม่ต่างกับตัวของริมุรุหรอก ดังนั้นที่ลูมินัสได้พูดมามันก็มีเหตุผล เหมือนว่าในพวกนั้นทั้งสามคน ลูมินัสจะเป็นคนที่คอแข็งมากที่สุด และยังประคองสติเอาไว้ได้นานที่สุดอีกด้วย พอตัวหลักของงานเลี้ยงทั้งสามคนได้เมากันไปแล้ว บรรยากาศในงานก็คึกคืนขึ้นมาในทันที มีสามคนเมา พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน คนอื่นๆเองก็เริ่มที่จะออกลายแล้วเหมือนกัน ทางด้านของฮินาตะเป็นคนที่จริงจัง และเคลื่อนไหวไปกับเรื่องอาหาร เธอไม่ใช่คอสุรา เธอเป็นคนที่คออ่อน นอกจากนั้นแล้วก็ยังคงแพ้อาหารร้อนๆอีกด้วย ประสาทรับรสของเธอค่อนข้างจะอ่อนไหว อย่างของเผ็ดมากอย่างวาซาบิเองก็เกินกว่าที่ลิ้นของเธอจะรับรสได้ ในจากเรื่องการควบคุมน้ำหนักอีก ตั้งแต่เริ่มงานเลี้ยงงานสังสรรค์มา ฮินาตะยังได้ทานเพียงแค่ข้าวสวยเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก คุณภาพของอาหารที่เสิร์ฟในเทมเพสนั้นมันสูงมากจนน่าตกใจ มีความใกล้เคียงกับต้นตำรับของสำหรับอาหารที่ไม่น่าเชื่อ พวกอัศวินคนอื่นๆไม่ค่อยได้สนใจพวกข้าวสวยมากเท่ากับฮินาตะ กลับกัน พวกนั้นดูเหมือนว่าจะถูกใจถูกอกถูกใจข้าวสีนิลซะมากกว่า ชูนะได้อธิบายว่ามันคือข้าวที่ผ่านขบวนการคลุกเคล้ากับแกนเวททำให้ตัวของข้าวเป็นสีดำและอัดแน่นไปด้วยแกนเวท โดยปกติแล้วจะเป็นอันตรายสำหรับมนุษย์ แกนเวทคืออนุภาคพิเศษที่เป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์โดยตรง หากไม่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี หากกินเข้าไปแล้วก็ถึงตายได้ แต่สำหรับเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการฝึกฝนการใช้แกนเวทมาแล้ว ข้าวสีนิลนี้ก็เลยมีประโยชน์ที่ไม่ต่างอะไรกับยา ทั้งเติมเต็มกระเพาะที่ว่าง และฟื้นฟูพลังงานแกนเวท ฟังดูเหมือนว่าเป็นเสบียงสำหรับยามสงครามเลยก็ว่าได้ แต่เธอก็ไม่คิดหรอกนะว่าริโมโรจะคิดขนของเจ้านี่ขึ้นมาเพื่อเป็นเสบียงสงคราม ริโมโรไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย เธอได้หันไปมองเจ้าของชื่อที่เธอได้นึกถึง ริโมโรได้กอดคอของลูเมนัสแล้วก็ร้องไห้ออกมา ฮินาตะก็ตระหนักแล้วว่าชีวิตของเธอนั้นหลังจากนี้คงจะไม่ปกติแน่นอน ความรู้สึกของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ตอนนี้ห้อมล้อมไปด้วยตัวตนอมตะที่ทั้งอายุยืนและบ้าบอแบบคาดเดาไม่ได้พวกนี้ อย่างน้อยชีวิตของเธอก็คงจะไม่น่าเบื่อนั่นแหละนะ ขณะที่ริโมโรได้เมาอยู่นั้นเขาได้พูดออกมาว่า เธอน่ารักจังเลยนะลูเมนัสจัง เหมือนกับตอนแรกที่ฉันได้สร้างเธอขึ้นมาเลย ฮ่าฮ่า วันคืนเก่าๆ ริโมโรเขาได้พูดแบบนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเมาอยู่จึงไม่ได้มีความยั้งคิดในคำพูดใดๆ อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ด้วยละมั้ง ริโมรุจึงไม่ค่อยได้ดื่มเหล้ากับพวกลูกน้องมากนัก เธอดื่มก็จะเมาแต่เพียงพอดีเท่านั้น เพราะเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นี่คือคำพูดที่ทำเอาทางห้องอาหารได้เงียบกริบพร้อมกันอย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่าจะมีคนที่ระแคะระคายกับประโยคนั้นอยู่บ้าง แต่คนเหล่านั้นก็ได้ปัดตกไป ก็นะริโมรุเมาอยู่นี่นา ก็คงจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเป็นปกตินั่นแหละ ในขณะที่ห้องปกคลุมไปด้วยความเงียบฮินาตะได้กล่าวว่าแม่พูดได้เต็มปากว่าสร้างสาวสวยขึ้นมาเองแบบนี้เป็นพวกโรคจิตเรื่องไงนายเนี่ย พอฮินาตะได้พยายามจะปัดบรรยากาศอันตึงเครียดออกไปจากการแซวริโมโรเล็กๆน้อยๆริโมโรได้หันมามองเธอด้วยสายตาแปลกๆกึ่งหลับกึ่งตื่นก่อนที่จะส่งลูกระเบิดของจริงที่ทำให้ทั่วทั้งห้องได้สั่นสะเทือนลงมาด้วยใบหน้าที่ใสซื่อ ริโมโรได้กล่าวว่าเธอเนี่ยพูดเหมือนกับภรรยาเก่าของฉันเลยนะ ในตอนที่ฉันได้เล่าเรื่องลูเมนัสให้กับเธอได้ฟังเธอก็พูดแบบนั้นแหละเฮ้อคิดถึงวันเก่าๆจริงๆสายตามึนงงและใคร่รู้สงสัยได้จับจ้องไปที่ริโมโรอย่างประสานกันอย่างลงตัวส่วนมากแล้วก็คือสาวๆที่หมายปองเข้าถึงตัวริโมโรฮินาตะเองก็เช่นเดียวกันมองดูริโมโรด้วยสายตาที่อึ้งแล้วตระหนักได้ว่าเธอได้แซวริโมโรจนเกินเรื่องอีกแล้วบางครั้งเธอเองก็ควรจะเพลาๆเรื่องนี้ลงบ้างก็ดีแล้วจากนั้นเบนิมาโรได้กล่าวว่าท่านริโมโรเคยมีภรรยาแล้วหรอครับ แบบนี้มันทรยศกันเลยนี่นะครับข้าคิดว่าท่านเป็นโสดแล้วไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เป็นเพื่อนข้าซะอีก เบนิมาโรได้กล่าวแบบนั้นและชูนะได้พูดว่าท่านพี่ขาออกตัวแรงเกินไปแล้ว เบนิมาโรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เมาได้ทีและไม่ต่างกันกับริโมโรเบนิมาโรเป็นที่ฮอตมากก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มากเขาไม่อยากทุ่มเทเวลาที่ควรจะอุทิศตนให้แก่การสร้างประโยชน์ให้กับประเทศต้องสูญเปล่าเพราะเป็นแบบนี้เลยทำให้เขาถูกแซวเรื่องที่ไม่ควรอยู่บ่อยๆชูนะเองก็เชียร์ให้พี่ชายของเธอได้หาใครสักคนได้แล้ว พร้อมทั้งพยายามตอกย้ำไอ้เรื่องของมารยาทให้กับเบนิมารุได้ฟังอีกด้วยเขาเองก็อยากจะมีทายาทอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีคู่และไม่มีเวลาไปหาคู่นี่สิแต่ถึงอย่างนั้นเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากนักเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าริโมรุเองก็โสดสนิทอยู่เหมือนกันก็เป็นสลามที่ไม่มีเพศเนี่ยนะถ้าริโมรุจะไปหาคู่ครองทำไมกันเล่าจริงไหมอายุเองก็ยืน หลังจากได้ว่าพี่ชายแล้วชูนะได้พูดว่าแต่ว่าเรื่องที่ท่านริโมรุเคยแต่งงานแล้วเนี่ยน่าตกใจเหมือนกันนะคะพอจะเล่าให้ฟังได้หรือเปล่าคะ ชูนะก็นับได้ว่าใจเย็นที่สุดเธอข่มความสงสัยเอาไว้และเสียงกรีดร้องภายในใจของเธอให้เป็นเรื่องที่อยู่ในใจเฉยๆแล้วได้ถามออกมาอย่างกล้ากลัวๆให้ท่านริโมรุได้พูดเองว่าเป็นภรรยาเก่าดังนั้นก็คงจะเลิกลาหรือว่าหย่าร้างกันไปแล้ว ไม่ใช่ว่าโอกาสของพวกเธอในตอนนี้มันดับไปแล้วเสียหน่อยใช่แล้วเรื่องเล่าในวงเราก็คงจะไม่ใช่เรื่องแย่อะไรสักทีเดียว ถึงหลังจากนี้อาจจะมีข่าวลือแปลกๆได้ผุดขึ้นมาแต่ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่ทั้งเมาและไม่เมาได้รอฟังเรื่องของริโมรุอย่างตั้งอกตั้งใจ คู่ชีวิตของจอมารใครล่ะจะไม่สนใจในหัวข้อแบบนี้ ลูมินัสก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องมันจะเป็นไปทางไหน ส่วนฮินาตะก็เป็นคนได้ก่อประเด็นขึ้นมา พยายามจะไม่ทำตัวเด่นไปมากกว่านี้ แต่ก็สนใจในเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน และก็มีจำพวกของคนที่ในตอนนี้ประสาทเสียไปแล้วด้วยเหมือนกัน เบนนี่มาโลเขารู้สึกเหมือนกับว่าถูกทรยศ ส่วนชิออนเองก็ร้องไห้เหมือนจะถูกแซงตัดหน้าไปแล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็มีดีอาโบนี่แหละ ที่ไม่มีเค้าลางของความตกใจอยู่บนใบหน้า เหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้ว แต่ก็โอเคทำไมเจ้าปีศาจนี่มันถึงทำตัวเหมือนกับว่ารู้ไปซะทุกเรื่องเลยล่ะ น่าสงสัยสุดๆไปเลยไม่ใช่เรื่องไงกัน นั่นคือความคิดของทุกคน หลังจากนั้นริมุรุก็เลยกล่าวออกมาว่า อ่า เรื่องมันก็สองปีมาแล้วล่ะ แต่ว่าแค่นึกถึงก็ทำให้รู้สึกดี ต้องบอกว่าคิดถึงเรามั้งนะอ๋อใช่ ฉันเคยถูกเพื่อนคนหนึ่งหลอกให้ไปสารภาพรัก ในวิธีที่น่าอายที่สุด ที่จะจินตนาการได้เลยล่ะ ริมุรุเขาได้พูดทั้งที่ยังคงเมาอยู่ แต่ก็ถือว่ามันลื่นไหลมาก ไม่รู้เลยว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่พอได้นึกถึงช่วงประโยคท้ายๆแล้วเสียงของเขาเองก็เริ่มเบาบางลงเหมือนกับว่าจะเขินอายอะไรบางอย่างริมุรุเป็นประเภทที่ค่อนข้างที่จะหน้าหนา การที่คนแบบนั้นได้เขินอายได้ก็แปลว่ามันต้องแย่มากจริงๆ ข้างๆริมุรุก็คือลูมินัสที่ทำตัวกระตุกทีๆที่กำลังกั้นขำอย่างสุดความสามารถของเธอ พอได้นึกถึงเรื่องนั้นดีอาโบเองก็มีท่าทีไม่ต่างกันดีอาโบนั้นได้เข้าขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นวัตถุโบราณ เขาอยู่มานานและก็ได้เห็นทุกอย่างมาหลายอย่างแล้ว แต่ก็มีไม่กี่เรื่องเท่านั้นแหละที่ทำให้ปีศาจที่อารมณ์เกือบจะปาตายด้านแบบดีอาโบได้กั้นเสียงหัวเราะแบบนี้ได้ นี่เป็นเรื่องที่รู้จักกันแค่ในหมู่ของคนเก่าแก่เท่านั้น เช่นดีอาโบเองหรือว่าตัวของกีก็ไม่ต่างกัน พอได้เห็นท่าทีของดีอาโบกับลูเมนัสริมุรุได้กล่าวว่า ให้ตายเถอะพวกนาย อย่าหัวเราะเลยนา ก็รู้อยู่หรอกว่ามันน่าอาย แต่ก็ช่วยอย่าทำให้มันแย่กว่าเดิมจะได้ไหมเล่า พอริมุรุได้กล่าวแบบนั้นดีอาโบก็พูดว่าข้าขออภัยในความไม่เอาไหนของข้าขอรับ แต่พอได้นึกถึงเรื่องเมื่อตอนนั้นแล้ว คือคือ เมื่อก่อนแกนเบลได้ทำเอาไว้แสบใช่เล่นเลยนะขอรับ พอดีอาโบได้กล่าวแบบนั้นริมุรุเขาก็เลยบ่นต่อ บังอาจมาหลอกกันได้นะไอ้เจ้านั่น บอกแล้วว่าส่งไปเป็นลูกศิษย์ของเจ้าลูดอลา จะทำให้หมอนั่นติดนิสัยเสียจากจักรพรรดิไม่ได้เรื่องนั้นมาด้วย พอได้ฟังบทสนทนาแบบนั้น คิ้วของฮินาตะก็ได้กระตุกเมื่อได้ยินชื่อที่ถูกหยิบขึ้นมา นั่นคือชื่อของอาจารย์ของเธอ แกนเบลลอโซ เขาเองในตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในไม่สิเป็นอดีตหนึ่งในปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดปรมาจารย์แห่งวันอาทิตย์แกนที่หนีออกมาจากการลงทัณฑ์ของลูเมนัสไปได้และอย่างได้ลอยนวลอยู่จนถึงตอนนี้คิดคิดดูแล้วโลกของพวกเรานั้นมันก็กลมมากกว่าที่คิดอาจารย์ของเธอเหมือนจะเป็นคนรู้จักเก่าแก่กับคนที่เรียกตนเองว่าใกล้เคียงกับพระเจ้าในอดีตเหมือนแทบจะก่อเรื่องให้ทำอะไรแปลกๆเอาไว้อีกด้วย ดูแล้วก็เหมือนจะบันเทิงดีอยู่เหมือนกัน ในขณะที่ฮิราตะเพลิดเพลินอยู่นั้นริมุรุได้พูดอีกว่า หลังจากนั้นฉันกับเธอคนนั้นก็ได้แต่งงานกันให้ตายเถอะเมื่อก่อนฉันว่าฉันก็สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเยอะนะแต่ว่าพอมีลูกสาวคนแรกก็ได้รู้ซึ้งแล้วล่ะว่ามีความรับผิดชอบที่แท้จริงเป็นเป็นยังไง และนั่นเองก็คือระเบิดอีกลูกนี่เป็นครั้งแรกเลยเช่นกันที่ริมุรุได้กล่าวถึงลูกสาวของตนเองแบบตรงๆแบบนี้ มันพัดพาเอากระแสของความไม่เข้าใจมาเป็นระลอกใหญ่ๆ ในท่านริมุรุมีลูกสาวคือคำเดียวที่ผุดเข้ามาในความคิดของเหล่าลูกน้องนั่นคือปัญหาที่ใหญ่จริงๆถ้าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงก็หมายความว่าลูกสาวของนายท่านริมุรุคนนั้น มีศักดิ์เป็นถึงองค์หญิงของประเทศแห่งนี้แล้วแบบนี้เธอไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ในขณะนั้นชิออนได้พูดว่าท่านริมุรุขา ชิออนกับโชนะได้เรียกชื่อของริมุรุพร้อมๆกัน เหมือนพยายามจะรีดเร้นข้อมูลให้มากกว่านี้อีกคนอื่นๆเองก็เงียบรอฟังอย่างใจจดใจจ่อในตอนนั้นชูนะได้พูดว่าทำไมท่านไม่เคยได้พูดถึงเรื่องนี้เลยล่ะคะ พอชูนะได้ถามแบบนั้นริมุรุก็ตอบว่าน่าน่าชูนะลูกสาวของฉันในตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็มีพวกระดับต้นๆคอยดูแลอยู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกนา พอริมุรุได้กล่าวแบบนั้นชูนะก็พูดว่าถึงแบบนั้นก็ชูนะยังพูดไม่จบริมุรุก็เลยตอบว่า บอกว่าไม่เป็นอะไรไงเราเชื่อใจในการตัดสินใจของฉันสิฉันเคยผิดพลาดที่ไหนกันเล่าฮ่าฮ่า ริมุรุเขาได้หัวเราะออกมาอย่างร่าเริงชิเอลจึงได้พูดว่าแจ้งเตือนสามารถไล่เลียงความผิดพลาดของมาเตอร์ได้หลายข้อมาก ต้องการให้ชี้แจงไหมคะพอชิเอลได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็พูดว่าฮะพูดอะไรนะฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นสักหน่อยพอเห็นริมุรุพูดคนเดียวชูนะก็เลยถามว่าถ้าริมุรุพูดกับใครคะ การแสดงออกของริมุรุมันแปลกขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้จากมุมมองของคนภายนอกเขาก็เริ่มพูดคุยกับตนเองแล้วที่จริงแล้วเป็นการเจรจาสองทางแต่ก็ไม่มีใครรู้สึกถึงความเป็นจริงในข้อนั้น นี่เองก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของฤทธิ์โซลาด้วยหรือเปล่านะ แล้วจากนั้นชูนะได้หันมาหาริมุรุแล้วพูดว่าท่านริมุรุขาอืมชูนะได้เห็นว่าริมุรุก็เริ่มเถียงกับตนเองอย่างออกรสออกชาติมากจนเกินไปก็เลยจะพยายามเลือกแต่ว่าเธอกลับถูกโจมตีอย่างกระทันหันในวิธีที่เรียกว่ารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยด้วยซ้ำริมุรุได้พูดว่าฮีฮีบ่นอยู่ได้น่าชูนะเธอจะทำเอาบรรยากาศงานฉลองก่อยเอานะเด็กดีของฉัน พอริมุรุได้กล่าวแบบนั้นชิออนได้พูดว่า แบบนั้นไม่ยุติธรรมเลยนะคะ ฉันเองก็อยากได้บ้าง ชิออนที่เห็นว่าคู่แข่งทางความรักของตนเองได้รับอะไรบางอย่างไป แต่ตัวเธอเองนั้นไม่ได้รับมันเลยไม่ยุติธรรม จึงได้พยายามเรียกร้อง ซึ่งถ้าเธอเองต้องการจริงๆริมุรุในตอนนี้ก็พร้อมจะให้ได้เสมอ กลายเป็นว่าริมุรุได้ไปจูบที่แก้มของทั้งสองคน เปลี่ยนให้กลายเป็นบรรยากาศสีชมพูในทันตา และยังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่กับริมุรุและพูดว่า ข้าข้าข้าเองก็ขอด้วย พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ก้มลงไปมองและพูดว่า ได้เลยจ้า ริมุรุกำลังจะโน้มตัวลงไปจูบให้กับลูมินัสอีกคน แต่ว่าตัวของริมุรุก็ชะงักไปอย่างกระทันหัน ริมุรุนิ่งค้างอยู่สักพัก และในตอนที่เขาจะกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมันก็ดูเปลี่ยนไปมาก ใบหน้าที่นิ่งเงียบและดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มทับทิม และใบหน้านั้นใกล้กับลูมินัสแบบสุดๆ ใกล้เสียมากจนลูมินัสเองก็ยังสามารถสังเกตเห็นได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง แล้วริมุรุได้กล่าวออกมาว่า อืม เผลอทำอะไรตามใจตนเองมากจนเกินไปหน่อย ต้องขอโทษด้วย เสียงที่เรียบนิ่งเย็นชาไร้อารมณ์ชนิดที่ทำให้ขนลุกขึ้นมาได้ง่ายๆ ดังออกมาจากปากของริมุรุและมันก็น่ากลัวจริงๆ เป็นแนวทางของอารมณ์ที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ พอลูมินัสเห็นแบบนั้นก็เลยพูดว่ามะไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ด้วยแรงกดดันภายนอกที่ส่งผ่านมาทางสายตาทำให้ลูมินัสได้ขึ้นชื่อว่าเอาแต่ใจตนเองระดับต้นๆในหมู่ของเหล่าจอมมารก็ยังต้องปล่อยให้โอกาสอันยอดเยี่ยมนี้ได้ผ่านไป และหลังจากนั้นริมุรุได้พูดอีกว่าร่างกายนี้เป็นของฉันและของฉันคนเดียวเท่านั้นเข้าใจใช่ไหม ริมุรุได้พูดแบบนั้นและเน้นย้ำเรื่องนี้อีกครั้งอย่างน่าสงสัยไม่มีใครเข้าใจในถึงนัยยะที่แท้จริงในคำพูดเหล่านั้นเลยหลังจากนั้นร่างกายของริมุรุได้ยืนขึ้นและเริ่มเดินออกไปในทิศทางทางออกของประตูงาน และริมุรุได้พูดว่า เรื่องที่พูดก่อนหน้านี้อย่าเอาไปทำอะไรตุกติกล่ะอย่าหาว่าไม่เตือนก่อนที่จะออกจากห้องริมุรุได้หันกลับมามองคนอื่นๆในห้องนี้อีกครั้งแล้วรอยยิ้มอ่อนๆเป็นรอยยิ้มที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเสียด้วยดวงตาสีแดงทับทิมนั้นได้กวาดสายตามองทุกคนภายในห้องที่ไม่ได้มีค่าอะไรมากเท่าไหร่นักแล้วกล่าวออกมาอย่างเรียบนิ่งเช่นเคยและเดินออกจากห้องนี้ไปโดยไม่หันกลับมามองอีกครั้งความคิดโดยรวมของทุกคนในห้องแห่งนี้ มันเป็นเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยคนของเทมเพสได้อธิบายเรื่องนี้นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแรกดวงตาสีแดงนั้นมันคือสิ่งที่คนของเทมเพสได้เห็นอยู่บ่อยครั้งจนอาจจะคิดได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยก็ได้ อย่างเช่นในตอนที่นายท่านริมุรุได้ตรวจงานเอกสารด้วยความเร็วสูงหรือว่าตอนวางแผนการรบและเวลาอื่นๆอีกมากมาย ในโลกของดาบและเวทมนต์แห่งนี้แล้วการเปลี่ยนแปลงสีตาเองก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรแค่เป็นนักเวทเริ่มต้นฝึกหัดก็สามารถทำได้แล้วมันก็แค่เวทมนต์ปลอมตัวหรือว่าเวทมนต์ลวงตาขั้นพื้นฐานเท่านั้นเอง แต่ในกรณีของริมุรุที่พวกลูกน้องได้แบ่งประเภทกันออกมาเป็นแบบลวกๆ พวกเขาได้สุมหัวกันและเริ่มเล่าเรื่องของกันและกัน จนได้ข้อสรุปว่าสีตาเป็นตัวแบ่งแยกอารมณ์และการจดจ่อ ดวงตาสีเหลืองทองแบบปกติของนายท่านริมุรุมันสื่อถึงนิสัยปกติของนายท่าน ขี้เกียจ ขี้บ่น ขี้บ้าเหล้า ชื่นชอบการสังสรรค์ ถึงจะฟังดูแย่แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น พวกเขาสบายใจกับท่านริมุรุแบบนั้นมากกว่าท่านริมุรุอีกแบบหนึ่งเสียอีก อย่างน้อยท่านริมุรุแบบปกติก็เป็นมิตร และอัธยาศัยดีกว่าก็แล้วกัน ส่วนดวงตาสีแดงทับทิม เป็นประเภทที่เหมือนจะกำลังคำนวณวางแผนการเสียมากกว่า ถึงจะวางแผนการและทำงานเอกสารได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ว่ามนุษยสัมพันธ์และอัธยาศัยติดลบแบบสุดขั้วตามที่ได้เห็นนั่นแหละ เย็นชามากกว่าน้ำแข็งเสียอีก แต่เพราะแบบนั้นด้วยละมัง ภาพลักษณ์ของนายท่านริมุรุจึงได้ดูสมกับเป็นจอมมารตัวจริงเสียอีก นั่นคือความคิดของทุกคนในที่แห่งนี้ ว่านั่นแหละคือจอมมารตัวจริง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า